Drop นี่มันยังไงวะพี่ drop แบบปีหนึ่งเหรอ
อืมก็หยุดเรียนกันทั้งประเทศปีหนึ่ง
หยุดเรียนหมายถึงแบบฟรีอะนะ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบลาออกไปไปเรียนที่อื่นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอานั่นเรียกซิลใช่ปะ
ใช่
จริงก็ควรทำกันปะ
อืมกูเห็นด้วยนะหยุดก็เหอะหยุดก็เหอะ
คือแบบ พี่คือเอาจริงนะคือบางคนเขาแบบอุปกรณ์มันก็ไม่พร้อมนะบางคนอะจริงๆอะ มันไม่ได้พร้อมทุกคนเสมอไปอะ
ใช่
ร้อ นจริงนะเนี่ย
We need to locate a bomb.
ร้อนแบบร้อนเหี้ยๆเลยอะมันประเทศเราแม่งเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวเหี้ยอะไรไม่รู้
ภูมิภาคไม่ค่อยดี
พี่เห็นสองวันก่อนปะไอ้เหี้ยฝนยังตกทั้งวันอยู่เลย
เออวันนี้ร้อน
คือวันนี้แม่งแบบร้อนแบบ เหมือนสี่สิบองศาเหมือนวันก่อนๆเลยเว้ยพี่อาทิตย์ก่อนเลยอะ
ครัวเคลียร์
ชั้นสองอะชั้นสามแหละมาเล่นชั้นสามก่อน
Your drone has found a bomb.
เซฟโดนนะ
ได้ได้ได้
Drone has located a bomb. Ten seconds before insertion.
ไอ้เหี้ยวอลคิลลี่เห็นกูแล้วเห็นหรือเปล่าวะ
Five seconds.
แต่เรารู้ว่าติดกล้องที่ไหน
ใช่พี่เฮ้ยเห็นเหรอ เฮีย โหดสัตว์
You found a bomb.
เห็น
Make your way to its location and defuse it.
ยอมพี่โหดจริงพี่
ใคร
พี่ติปิงกล้องเหรอเมื่อกี้
ไม่ไม่ใช่กู
อ้าวไม่ใช่พี่แล้วใครวะ
รอด
แล้วบุกเราไล่จากข้างล่างมาพี่ไล่เคลียร์กล้องจากข้างล่างอะ หรือแล้วเราพี่จะเล่นก็ได้นะเพราะว่าผมจะไล่เคลียร์ <coughs> มันแบนตัวอะไรบ้างนะพี่จำได้ปะ
ก็แท็บด้วยดิ แบนแค่ไปเต่ากับมอสซี่
ชิบหายเฮียแม่งมีคาเมล่าแน่เลย พวกเฮียเล่นอะไรแผงๆอยู่
มีดิ
ก็ระวังหลังไว้ครับพี่ติดผมก็ได้นะจริงๆอะ พี่ตรงกล้องตรงพี่มีกล้องนะตรงพี่อะ
มีได้ไง
เอ้ยเอายิงไปแล้วนี่หว่าโทษโทษโทษลืมลืม เดี๋ยวนะผมขอ
Argus cam placed.
อะกันสักนิดสักหน่อยแล้วกัน โอเคพี่มา
เดี๋ยวนะเออ
Cam deployed.
ผมสามารถยิงกล้องวอลถึงปะถึงปะวะ แตกเรียบร้อย โอเคพี่โล่ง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 ทางเดินโล่งแต่ไม่รู้ข้างบนโล่งปะ ก็ค่อยตามมาแล้วกัน เออเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งชิดขอบไว้ไป ตัวลมต้องอยู่ข้างล่างแน่นอนเชื่อผม เรายิงกล้องนี้ไปแล้วแล้วก็ติดทับไปหนึ่งที
Perfect shot. Argus deployed.
พี่คิดว่ากล้องวอลมันจะโยนไปทุกที่ป่ะ
ไม่แน่นะ
เฮียแม่งมีอลูนีด้วยโอ้เฮียมิวตาย
กูไปขึ้นนู่นเดี๋ยวา
เสียงใครเดินวะจริงๆพี่มาเลยก็ได้นะสี่สิบวิแต่จะไม่ทันนะพี่
สี่สิบวิ
Argus ready.
เขตยิงอยู่พี่ไล่แม่งเลย
นั่นไงเฮียเอ้ย
โทษที พี่ยิงโดนผมใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
แต่เขตตายนี่เข้าเลยก็ได้นะขวานั่นน่ะเออได้ยินเสียงอยู่
อยู่ในนี้
ใช่เหรอเข้าไปเลยพี่ชาร์จไปเลยไม่ทันแล้วยี่สิบวิแล้วไม่ใช่เข้าฟีดอะ
The defuser is no longer in your possession. The defuser has been secured.
โอ้โห
Op four last stop standing.
โอ้อนาถเกิน
Down to one friendly.
go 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 no timing โอ้โหมึงก็แผ่นจะสดเกินมึงไม่ ดู
Five seconds left.
รอบข้างหน่อยเหรอ
Defuser is active. At all costs.
อ่าชอบ
กูไม่น่ายิงมึงเลยเสียดายวะ
ชอบจริงเลยไม่พี่มันไอ้นี่ด้วยแม่งขับขันด้วยไอ้เหี้ย
The defuser has been destroyed. Mission failed.
ขับขันเกย์เหี้ยอะไรมึงวะเหี้ยนี่โคตรเหยียดเลยไอ้สัตว์
คิดว่าเล่นชั้นไหนเมื่อกี้ทีมเรามีคนเล่นมาวาลิกปะ
อืมโอ้ยเหี้ยบอกไปฉีดไฟเซอร์ฉีดไฟเซอร์ใส่สัตว์อย่าอ้างโดดร่มเลยประเทศ มึงกระโดดได้
Need to use your drone to locate a bomb.
ไอ้เหี้ย
Be advised your drone has located a bomb.
มีวอลมีเขต
นี่ วี ดี โอ
Ten seconds to go. Five seconds to insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
มีมีร่าด้วยอ่ะ
มีมิวด้วย มิวอยู่หน้าประตูหน้าข้างบนชั้นสามมีคนหนึ่งปะมีคนปิงอยู่อะโอ้ยจบหนึ่ง จะแตก ว้าว ว้าวอยู่นี่นอนอยู่เข้าไปชาร์จเลย สัตว์ไม่เข้าทักคนเลยวะ เฮียเอ้ยมันก็หนีไปแล้วเรียบร้อย
วอลอยู่ไหน
หนีไปแล้ว
You located a bomb.
หนีไปแบบไวเหี้ย
โอ้เฮียจออยู่เนี่ย
ๆตรงไหน
นี่หนี บันไดแดง
ใช่เหรอ โอ้ อย่าพลาด เอาเรื่องอยู่นะ ยังไงสิยังไงสิจังหวะนี้
โซเฟียไปแล้ว
ผมด้วย
Op four last stop standing.
แอนแม่ง Planting cover เชี่ยน่าจะทำพวกกูตายเหี้ย
Initiated. Protect the defuser.
แม่เย็ดจะทำพวกกูตาย
เฮ้ย
Op four neutralized.
ไอเชี่ยโซเฟียแม่ง
Successful.
โหดว่ะ
พี่ฟิวเนี่ยแม่งเมื่อกี้จังหวะแบบว่าเฮียจริงพี่แล้วอยู่ตรงนั้นสามพี่เห็นตรงห้องแล้วนะสามคนน่ะ
อ่าเรา เออ
แม่งอย่างกับมิ
อันนี้น่าจะเล่นชั้นสองป่ะ
ชั้นไหนที่ รถไฟปะ
มีความเป็นไปได้
มีความต้องการทางแพทย์สูง
เพจ
ช่วยพยุงผมขึ้นเตียงหน่อย เจ็บจริงๆไม่ได้สำออย
Need to use your drone to locate a bomb.
ครัวเคลียร์
ฉันนั่นแหละ
มีความเป็นไปได้
น่าจะเป็นรถไฟแหละพี่ มีความเป็นไปได้ว่าจะ เป็น รถไฟ
Your drone has found a bomb.
มันก็เป็นไปแล้วอะจิ
Be advised your drone has located a bomb.
เสียงใครมันเล่นฟอร์ดอะไรอย่างงี้วะ สัตว์แย่งที่ กูไอ้เหี้ย
Ten seconds to go.
เออพี่ระบุจาก ข้างข้างหลัง
Five seconds to go.
ข้างหลังคือตรงไหน
ตรงเนี้ย
You've located a bomb.
หรือว่าเราจะไป บุกทางเดิมพี่ทางเหมือนตอนแรกที่พี่ผมพี่เล่นเทอร์ไมต์ผมเล่นในนั้นอะ
Make your way to its location and defuse it.
หกนี่ก็ได้นะขวามือน่ะ
หน้าประตูอะพี่ไม่ไม่ไม่เอามันมันไอ้นี่ไปมันดักบันไดเราตายนิ้วดักบันได เนี่ยบุกเนี่ย
นั่นแหละได้
แต่ถ้าตายก็อีกเรื่อง โอเคปล่อยที่นั่นไปซ้ายเราไปขวาพี่ easy มันต้องมีตัวอะไรที่มันโลมแบบ ปัญญาอ่อนอยู่ตรงนี้แน่นอน
Drop the defuser.
เฮียพี่ดอทช่วยด้วย
เป็นไปว่ะ เชี่ยมากโคตรโล
เฮียพาเพื่อนมาตายสัสกูพาเพื่อนมาตายเฮีย เออแหละถือว่ามันเป็นฟาดเคราะห์ไปนะ
เดี๋ยวเราก็ชนะ น่าเล่นรับโหดจะตาย
ผมบอกแล้วมันต้องมีตัวอะไรโลปัญญาอ่อนอยู่ตรงนี้แน่นอนพี่ แม่งมีจริงด้วย โอ้แม่งเฉียวหัวกูเมื่อกี้ ตาย
One friendly operator remaining.
มิล่าแม่งปาดแม่นจริงเมื่อกี้
We have been eliminated.
เฮียพี่มิล่าแม่งปาดแม่นจริง
เราได้รับปะนี่
ใช่พี่เราเล่นรับแล้ว
อยู่แล้ว
easy easy พี่ easy easy way easy guy
กูก็แค่เอามิ้วไปดักบันไดอะก็คือบอดละ ขึ้นไม่ได้ละ
เออพี่แบบว่า แจมเมิดไงพี่แจมแจม เฮียพรุ่งนี้เรียน จี อี แปดโมงแล้วกูจะ
เฮ้ยหรือเล่นวอลคิรี่ดีวะเล่นวอลคิรี่ดีวะ
เอ้าพี่ไม่เอามิวอ่ะงั้นมันจะไม่มีตัวดักบันไดดิแล้วแต่พี่อ่ะ
พี่เชื่อในผลประโยชน์ของทีม
โอ้ยเรียน จี อี แปดโมงไอ้เหี้ย แล้วคือบังคับว่าแบบต้องเข้าด้วยนะ ปัญญาอ่อนสัตว์ไอ้เหี้ยกฎใหม่ จี อี
เทอมนี้กูเรียนบ่ายทุกวันเลย
จี อี นะ
ไม่มีหมายถึงวิชาเอกอะ ไม่ต้องไม่ต้องรีบนอน
Secure the area. Keep the bombs protected.
ไปวางดักเลยพี่เดี๋ยวผมไปดูงูหน่อย มันต้องมีพวก โดนโง่ๆวิ่งขึ้นมาตรงนี้แน่นอน ว่าละมีจริงด้วย
ได้สองตัวละ
พี่จริงทิ้งไปเลยผมได้ตัวหนึ่ง
ที่ได้สองแล้วนะ รำรำร้อยร้อย
ดีมากพี่บ่าวได้สี่ละ เราเหลือตัวหนึ่งพี่
Ten seconds.
Ambush set. Stay clear.
Be advised, Op four has found a bomb. Five seconds to insertion.
E D D mounted. Let them come.
พี่คิดว่ามันจะบุก
Op four has located a bomb.
ตรงไหนวะ
Get ready to engage.
แต่ไม่รู้แต่เฮียลุกเป็นสปอนพีคแล้วอะโดนตายหรือเปล่าไม่รู้นะ
Device prime.
ลองให้โอกาสเพื่อนดู
พี่คิดว่าใครจะตายวะระหว่างลุกกับเฮียนี่
ลูกตาย
E D D mounted.
สัตว์พูดซะไม่ให้โอกาสแม่งเล่นเลยเฮียแล้วมึงไปวางเฮียตรงนั้นมันนะ เห็นป่ะบอกแล้วโดนตายเฮีย
นี่ไง
E D D prime.
อืม ติดสูง แม่ง
Stand clear.
เพื่อความเท่ ฮัลโหล อยู่บนหัวน่ะ มันมีไอ้นี่ป่ะพี่ไอ้ น่าจะน่าจะแบ็คเบียนนะเสียงปืนเนี่ย
แฮท แฮทระเบิดละ ไอ้นี่ว่ะ
แทชเชอร์
ทำไม เออแฮชเชอร์
โอ้ เชี่ยมึงจะโดนมันยิงตายหมดไปได้นะเว้ย เห็ดเป็ด คือมันจะลงแฮทแล้วอะตอนเนี้ย เว้ย
Swapping mags! C four prime.
เว้ยไลล่า ลงมาดีน้องบ่าว ที่มันจะลงเว้ยแต่แม่งไม่ลง อยู่ตรงเนี้ย มันมีเอ็ดอะเหมือนมันเป็นเอ็ดนะ โอเคแม่งไม่ใช่เอ็ด
ตรงกูมันก็ไม่ลงตรงกูอะ
ดักไว้พี่ มันจะทำเหมือนจะลงแต่มันไม่ลงเว้ย พวกเคียนี่รู้มาก หรือมันลงมาแล้ววะ
แฮชเชอร์อะ
จะบอกว่าสเลดอยู่ตรงบันไดขาว จะไปไงวะ
ไอเบียร์
จะไปไงดีจะไปไงดีจะไปไงดี
กับยิง
เดี๋ยวฉัน can you do again โอเคสวยสวยอยู่ยังฉลาดอยู่ อุ้ย เฮียเอ็ดจริงด้วยพี่เอ็ดอยู่ข้างหลังอยู่ตรงบันไดขาว
One friendly remaining.
What เทรด เฉย
Op four, last operator standing.
เทรดพี่เอ็ดตายเหลือตัวอะไรไม่รู้นะ แทชเชอร์ปะ
เออแฮชเชอร์เข้าดู
เพราะว่ามันลงมาแม่ง อี เอ็ม พี ลงมาก่อนแล้วมันก็โดดตามแน่เลย
Fifteen seconds left.
แต่คือมันต้องลงอ่ะอืมถ้ามันไม่ลงแฮตก็คือมันไม่ได้อ่ะ
Ten seconds left. Five seconds remaining.
เอ้า เอ้า
Time limit reached.
คือแม่งเพิ่งเข้าห้องน้ำมาเว้ยพี่มันอยู่ตรงห้องน้ำอ่ะ
เออ
เห็นปะ
เห็นเมื่อกี้เห็นยังไงหลังเคาน์เตอร์
ผมเห็นตรงหลังเคาน์เตอร์ผมดูกล้องอยู่อะแม่งโยน อี เอ็ม พี แล้วแม่งก็วิ่งเข้ามา งงตับไอ้เหี้ยเอ้านี่เราชนะสองตาแล้วเหรอ เพิ่งดูเนี่ย
สี่สองป่ะ
ได้เหรอพี่
เฮ้ย
พี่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 บอกทำได้ผมก็ทำได้พี่ ผมเชื่อในตัวพี่
เฮ้ย
หมูเต๊ะมาพี่
มูเตลู
เบื่อว่ะพี่ผมไม่อยากเรียน จี อี แบบแม่งต้องเช็คชื่ออะคือแบบออนไลน์แล้วมึงก็ต้องให้เด็กเช็คชื่อด้วยอะแม่ง
จี อี ไม่มีประโยชน์เลยนะกูพูดตรง
เรียนทำไมอะพี่
คือมึงควรจะให้แบบเป็นความรู้อะเฉยๆก็พอแล้ว
ดึงเกรดสัสๆอะแล้วมันก็เป็นเพิ่มเกรดด้วยนะประเด็นอะมันก็มันก็ดึงเกรดขึ้นดึงเกรดลงอะผมว่าอย่างนั้นอะ คือเติมไปแล้วผมได้เยอะส่วนหนึ่งก็ จี อี เลยนะเพราะว่า B สองตัวเลย B บวกตัวหนึ่ง B ลบตัวหนึ่ง สุยาสุริยาดิโปรย
Secure the bombs.
Camera camera set camera camera
Bomb location compromised. Plan accordingly.
มันเข้าข้างหลังเลยแม่งเจอเลย เสียงอะไรวะ ไม่ต้องเนียนไอ้สัตว์ไม่ต้องเนียน
Ten seconds Remaining.
มันติดไม่ได้อะ
Down to five seconds.
มันติดไม่ได้ เอ้า
Bomb located by Op four.
เสียเวลากูไหมเนี่ย
Camera deployed.
เย็ดเป็ด
Laser gate is set up. Doorway secured.
โอ้
Surya gate deployed.
three two one go go go
The tenant deployed.
F B I open up
มีบักว่ะ
Laser gate in place. Doorway barricaded.
ติดได้เหรอวะตรงเนี้ยเท่
Laser gate in position. Laser gate in position.
ต้องมีพวกโง่เข้าตรงนี้เว้ย ไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้ เก็บได้ปะวะ
Laser gate in position.
จะบอกว่าตรงหลังครัวมาละ
มีสเลดอะทำอะไรไม่รู้
เลดเหี้ยเลยพี่ เห็นผมทุบไหมเนี่ย
มึงทุบทำไมอะ
ให้ยิงขาไง เผื่อมันวิ่งเข้าตรงนี้ มันจะได้เล่นง่าย
แย่
calculated ไงพี่ การคำนวณ รอยิงตรงนี้ไว้ เพราะอวยแรงหา
Reloading! Cover me!
One Op four remaining.
โอเค defuser อยู่นี่
ล่าสุดอยู่ที่ล่าสุดอยู่
โอ้โห เจ็บสัตว์
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ freezer freeze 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 อยู่ freeze รอได้ แอดเข้าไม่ได้ มันติดสุริยเกต You can go smoke she droning stair stair close the stair close the stair close the stair use your gas บอกให้
But where?
close stair ไอสัตว์ไม่ใช่ close แต่เพื่อนในเวร
กูว่ามันมาทางอื่นละไอ้สัส
Swapping mag!
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
เชี่ยพี่ อนาคตสี่สองไม่ไกลว่ะ
ซ้ำศพ
เฮ้ยพี่
สี่สองแล้วจบเลยปะ
พี่พัฒนาขึ้นนะเนี่ยรู้เลยว่าแบบแอดแม่งจะวิ่งมาทางอื่นอ่ะเชี่ยปกตินี่พี่พี่จะแบบว่าไปเล็งทางเดิมทางเดิมกันหมดเลยอะเชี่ยชมหรือด่าวะไอ้สัส
เฮ้ย
โอเค ได้สัก เราจะเล่นห้องนี้จริงเหรอมันจะแยกห้องไม่ใช่เหรอห้องตรงเนี้ย
เปลี่ยนไหมล่ะไม่ทันแล้วมั้ง
แต่ถ้าห้องนี้ก็คือมัน คือมันต้องเล่นหลายคนนะพี่ทั้งโลมทั้งอะไรกะ ในการที่จะเล่นสลับไปสลับมา
เดี๋ยวกูโลมเอง เพราะว่ากูหล่อเท่
เชี่ย โอ้โหย คำนี้แม่งได้ว่ะ
เฮ้ยคามดาวดีครับ
แต่เมื่อเช้าแม่งหลอนจริงพี่ตื่นมาแล้วแบบเสียง Discord เด้งอะผมลงมาแบบสิบโมงฮะรอเรียนสิบเอ็ดโมงลงมาแบบ เสียงใครมันไลฟ์ Discord วะ
นั่งไม่ได้ปิดคอมเหรอ
ปิดเว้ยเมื่อคืนน่ะผมปิดผมขึ้นบ้านนอนผมก็ปิดรอบอะ
Protect the bombs.
เฮ้ย
แต่ไม่เข้าใจว่า Discord มันเอ๋ยที่อะไรอยู่ก็ค้างเฉยเลย
Loading new mag!
หลบกูไม่พ้นหรอกน้องบ่าว ได้สามตัวพี่ ไอ้สองตัวน่าจะหลุดนะ
อืม
Down to ten seconds.
ปิดแฮตดีไหมวะ
Five seconds to insertion.
เออปิดแฮตก็ได้วะ
You must protect your bombs from being defused by Op four. Op four has located a bomb.
บักมาจากไหนวะ
ชั้นบนใครวิ่งวะ
ผมเนี่ยแหละพี่
Op four located a bomb. Protect it.
เฮียนี่พื้นไม้สัตว์ จะลงแฮต โอ้ กลัวปะล่ะ
ไม่อยู่ชั้นสามเหรอ
ใช่กำลังจะลงแฮต ลงไอ้เหี้ยซันรูฟเนี่ย เขาเรียกเหี้ยวะซันไลท์ไอ้สัตว์ซันรูฟ
ห้องกูไม่มีคนขึ้นเลยวะ
ตรงผมแม่ง
แต่น่าจะมีคนลง
ตรงผมแม่งยังกับเวนเจอร์ไอ้เหี้ย พี่ตรงผมแม่งเป็นอเวนเจอร์เลย
อยู่อยู่ตัว
เป็นสิบอะโอ้
มิลลี่เดอะคิดชื่อคุณจัง
บิลลี่เดอะคิดมันเป็นชื่อนักมือปืนพี่มือปืนสมัยก่อนเป็นคาวบอย อยู่ข้างบนแอด สี่สองไม่ได้วะอะไรเงี้ย เล่นยากเกิน หรือว่าผมไปโลมเล่นวะมันก็เลยตาย
มีตัวมากูละ
หนีน่าจะสเลดมันกับแอดอะเดินมาหา เย็ดเป็ดตายห่ามเลย จะบอกว่าผมไม่ได้วางเข็มตรงบันไดพี่นะข้างบนอะ
อืม
สโมคเพื่อนมึงปิดอย่างนั้นแก๊สมันก็เห็นมึงง่ายสิวะ พี่เงียบเลยผมดูให้ ตายสเลดแม่งเก็บหมดเลยปะเนี่ย ติดแท็บคนหนึ่ง ช่างช่างปล่อยปล่อยตัวแท็บอะ เอ้ย มันเดินเหมือนอยู่ตรงเดี๋ยวนะ
Down to fifteen seconds.
เสียงเหมือนอยู่ในห้องป่ะพี่
ใช่ใช่
อยู่ในห้องหนืดอยู่นี่นั่นน่ะ
Time expires in ten seconds.
เจ็บเจ็บ
In A in A in A smoke in A
Op four has deployed a defuser. You need to destroy it.
หมอบระวังมันหมอบนะ ล้มป่ะ
เจ็บหมดเจ็บหมดเลย
ขวา พี่น็อตปลดเลยมันมันติดแท็บตัวนึงนี่
Defuser located. Protect the bombs and disable the defuser.
พี่รอเพื่อนมาปลดก็ได้เดี๋ยวยิงหัวแม่ ง
Op four, last stop standing.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Friendly, destroy the defuser. Mission successful.
บ้าเก็บห้าว่ะ
โทษทีอะน้องเก็บหกอะ
เฮ้ย skin อะไรวะ
skin โลกอนาคตที่แม่งไม่มีความเป็นโลกอนาคตเลยเหี้ย
อันนี้คืออะไรเจ็กเหรอ
ใช่
กูถามจริง
<laughs> เฟียวไปแล้วพี่
เชี่ยมาก